ปาเกียวเผย อยู่ระหว่างการเจรจารีแมตช์เมย์เวเธอร์ คาดอาจเกิดขึ้นปี สองพันยี่สิบหก โดยล่าสุดนั้นกลิ่นไฟต์หยุดโลกเริ่มโชยอีกครั้งเมื่อแพ็กแมนแมนนี่ปาเกียวยืนยันว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนเจรจาอย่างต่อเนื่องกับฟลอยด์เมย์เวเธอร์จูเนียร์เพื่อจัดรีแมตช์ภาค สอง หลังผ่านไปกว่า สิบเอ็ด ปี จากไฟต์ประวัติศาสตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในวงการมวยโลก แมนนี่ปาเกียวนักชกในวัย สี่สิบหก ปี เพิ่งกลับมาชกอีกครั้งเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา โดยเขาเสมอกับแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี มาริโอบาริออส และหลังจากนั้นก็มีข่าวลือหนาหูว่าเขาอาจได้เผชิญหน้ากับเดอะมันนี่อีกครั้งในปี สองพันยี่สิบหก ผมเปิดกว้างสำหรับการรีแมตช์และตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเจรจา ปาเกียวเผย ผมคุยกับทีมงานทุกวัน ถ้าการเจรจาราบรื่นและไฟต์เกิดขึ้นจริง เราจะประกาศอย่างเป็นทางการอย่างแน่นอน อดีตซูเปอร์สตาร์ชาวฟิลิปปินส์ยังกล่าวเสริมว่า สภาพร่างกายในตอนนี้พร้อมเต็มที่ ตอนนี้ผมไม่มีปัญหาที่หัวไหล่แล้ว ไฟต์นี้จะต้องออกมาสนุกแน่ และผมมั่นใจว่าแฟนมวยทั่วโลกจะตื่นเต้นกับรีแมตช์ในครั้งนี้ แม้ว่าทั้งคู่จะอยู่ในวัยใกล้ ห้าสิบ ปาเกียว สี่สิบหก ส่วนทางเมย์เวเธอร์ สี่สิบแปด แต่หากข้อตกลงลงตัว ไฟต์ดังกล่าวมีแนวโน้มจะจัดขึ้นที่ลาสเวกัส เมืองหลวงของวงการมวยโลกอีกครั้ง แฟนมวยทั่วโลกคงต้องจับตาดูให้ดีว่า ปาเกียวปะทะเมย์เวเธอร์ภาค สอง จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นั่นเอง เอาละครับ ใครกำลังมองหากางเกงกีฬา กางเกงฟุตบอลวอลลิก ใส่สบาย ทุกจังหวะการเล่น เนื้อผ้าไมโครโพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นุ่มเบา สบาย ระบายอากาศดี แห้งไวไม่ต้องรีด พร้อมโลโก้ปักสุดเท่ มีหลายสีหลายสไตล์ให้คุณเลือก สนใจกางเกงกีฬาวอลลิก ราคาโดนๆ จิ้มแท็กสินค้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยครับ